วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่หนึ่งกันนะคะ อ่ะทีนี้ก่อนที่จะลงมือทำครูอยากจะให้นักเรียนจำกฎห้าข้ออันนี้ให้ได้ก่อน ก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมามันจะมีรายละเอียดอยู่เยอะแยะมากมาย ทีนี้ที่ครูก็จะให้นักเรียน จำอันห้าข้ออันนี้ไว้ให้ดี เพราะว่ามันจะต้องใช้ในการหาเลขออกซิเดชันของธาตุนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือธาตุไฮโดรเจนจะเป็นบวกหนึ่งเสมอ ยกเว้นในบางกรณีเท่านั้นที่เขาให้หาของไฮโดรเจนนะคะ ข้อสองธาตุที่อยู่หมู่หนึ่งเลขออกซิเดชันจะเป็นบวกหนึ่งเสมอ เลขออกซิเดชันของหมู่หนึ่งก็อย่างเช่นก็จะมีโซเดียม นะคะโพแทสเซียมที่เราจะต้องรู้จักเนาะะต่อไปหมู่สองก็จะเป็นเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสองเสมอ หมู่สองมีใครบ้างก็คืออย่างเช่นแคลเซียมแบเรียมที่เราจะเจอบ่อยนะคะต่อไปกฎข้อที่สามถ้าเจอธาตุออกซิเจนเลขออกซิเดชันจะเป็นลบสองเสมอ ยกเว้นในกรณีที่เขาให้หาของออกซิเจนนะคะมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ข้อที่สี่ธาตุฟลูออรีนจะเป็นลบหนึ่งตลอดกาลนะคะเพราะว่าเป็นธาตุที่มีแรงดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองมากที่สุดแล้วที่เหลือนอกนั้นในหมู่เจ็ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นลบหนึ่งเช่นกัน นะคะ แต่มันก็จะมีได้หลายค่าเช่นคลอรีน ต่อไปกลุ่มไอออนข้อสุดท้ายเนี่ยนักเรียนจะต้องจำให้ได้เพราะมันจะทำให้เราหาเลขออกซิเดชันได้เร็วขึ้น ไฮดรอกไซด์ โอ เอช ถ้าเขียนติดกันแล้วมีวงเล็บนะคะ โอ เอช เนี่ยประจุรวมกันแล้วทั้งก้อนเนี่ย จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ไซยาไนด์ ซี เอ็น ทั้งก้อน ก็จะมีค่าประจุลบหนึ่งเช่นเดียวกัน คาร์บอเนต ซี โอ สาม นะคะประจุหรือเลขออกซิเดชันทั้งก้อนก็จะมีค่าลบสอง ซัลเฟต เอส โอ สี่ ทั้งก้อนก็จะมีค่าเลขออกซิเดชันเท่ากับลบสอง ฟอสเฟต พี โอ สี่ นะเลขประจุจะเป็นลบสาม นักเรียนต้องจำพวกนี้ให้ได้แล้วมันจะทำให้เราไปไวนะคะอ่ะเราลองมาทำกันเลยข้อที่หนึ่ง โจทย์สั่งให้หาเลขออกซิเดชันของธาตุเหล็กก็คือ เอฟ อี ใน เค สอง เอฟ อี โอ สี่ กฎกติกาในการหาก็คือว่าโจทย์สั่งให้หาเลขออกซิเดชันของธาตุไหนเราจะต้องให้ธาตุนั้นอยู่เฉยๆเราก็จะต้องหาจากธาตุอื่นที่อยู่ล้อมรอบอ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วก็มาดู เค สอง ก่อน K K ก็คือหมู่หนึ่งนะคะอยู่ในกฎข้อสองดังนั้นประจุของ โพแทสเซียมก็คือบวกหนึ่ง อ่าแต่ทีนี้เลขออกซิเดชันหรือเลขประจุที่แท้จริงของแต่ละธาตุเราจะเขียนเอาไว้ข้างบนดังนั้นคำตอบมันจะอยู่ข้างบนนะคะ แต่ถ้าว่ามันมีห้อยเราจะต้องเอามาทดไว้ข้างล่างนะคะจำไว้นะคะเลขที่อยู่แถวล่างที่เกิดจากการทดไม่ใช่คำตอบมันเป็นตัวช่วยในกระบวนการคิดเท่านั้นอ่ะ เค สองนะคะ K เนี่ยประจุคือบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคูณสองได้บวกสอง เรามาทดไว้ข้างล่าง ต่อไปเหล็กโจทย์ให้หาแล้วก็เว้นเอาไว้ มาดูออกซิเจน ออกซิเจน นะคะ กฎข้อสาม ออกซิเจนคือลบสอง มันห้อยสี่ แสดงว่ามีสี่อะตอม สี่คูณลบสองเป็นลบแปด ทั้งก้อนรวมกันจะต้องได้เท่ากับศูนย์นะคะ ทั้งก้อนรวมกันจะต้องเป็นศูนย์ เพราะว่ามันไม่มีประจุคาให้เราเห็นนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูว่าเหล็กจะมีค่าเท่าไหร่ ลบสอง เอ้ย บวกสอง ลบแปด นะคะ ขาดเท่าไหร่คะทุกคน ก็ขาดบวกหกนั่นเอง บวกหกนะคะ สองบวกหกได้แปด แปดลบแปดเป็นศูนย์ ดังนั้น บวกหก เหล็กเนี่ยมันมีแค่อะตอมเดียว เราก็ไม่ต้องเอาไปหารนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาบวกหกมาไว้เป็นคำตอบข้างบนได้เลย ตอบตัวไหนเราก็วงเอาไว้ ในแบบฝึกหัดก็ทำวิธีรวบรัดแบบนี้ได้เลย แล้วก็เราก็เขียนเอาไว้ข้างล่างว่า เอฟ อี เท่ากับบวกหก เอาไว้ข้างล่างแค่นี้พอนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองก็ยังคงให้หาเลขออกซิเดชันของธาตุเหล็กเหมือนเดิม ใน เค สี่ เอฟ อี แล้วก็ ซี เอ็น ทั้งหมดห้อยหก อ่ะ โพแทสเซียมเหมือนเดิมหมู่หนึ่งก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคูณสี่ได้บวกสี่นะคะ พอมาเจอ ซี เอ็น นี่อยู่นี่ ไซยาไนด์ลบหนึ่ง ทั้งก้อนลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณหกก็ได้บวกหก ดังนั้นทั้งก้อนนี้รวมกันจะกลายเป็นศูนย์ เหล็กก็เท่ากับเท่าไหร่คะทุกคน อันนี้บวกสี่ เอ้ย อันนี้ลบหกเนาะ อ่า ขออภัย บวกสี่ ลบหก นะคะ ดังนั้นเหล็กก็จะบวกได้แค่สอง บวกสี่บวกสองได้บวกหก บวกหกลบหกเหลือศูนย์นะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือบวกสอง อ่ะ เหล็กก็จะตอบเท่ากับบวกสอง ต่อไปข้อสามนะคะ อ่า ข้อสามให้หาเลขออกซิเดชันของฟอสฟอรัสใน เอช พี โอ สาม ทั้งก้อนนี้รวมกันจะต้องเท่ากับศูนย์นะคะ เมื่อกี้สองข้อแรกครูก็คือลืมเน้นไปเนาะ อ่ะ เราก็เริ่มเลย ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนหมู่หนึ่งก็บวกหนึ่งนะคะ อ่ะ หมู่หนึ่งบวกหนึ่ง เราก็มาเขียนไว้ข้างล่างด้วย ออกซิเจนลบสองเสมอ ลบสองคูณสามได้ลบหก อ่า ลบหกนะคะ ครูจะเขียนเป็นเลขบวกอยู่เรื่อยเลย ขออภัยนะคะ ลบหกนะตรงนี้นะ ดังนั้นฟอสฟอรัสก็จะต้องบวกเท่าไหร่คะ ขาดอีกห้าก็คือบวกห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกลบหกเหลือศูนย์ ดังนั้นคำตอบของฟอสฟอรัสก็คือบวกห้า เห็นไหมคะว่าง่ายมาก เวลาตอบนักเรียนต้องใส่เครื่องหมายข้างหน้าด้วยนะคะ ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ อ่า มาดูข้อสี่ อ่ากรณีนี้ถ้าในโจทย์เนี่ยมันเป็นกลุ่มของไอออน หมายความว่าทั้งก้อนนี้นะคะ ประจุที่หักล้างกันแล้วจะต้องได้เหลือลบหนึ่งนั่นเองอ่ะเราก็มาดูเลยโจทย์ให้หาของโบรมีนมาตั้งหลักที่ออกซิเจนนะออกซิเจนลบสองเราก็เขียนเอาไว้ข้างบนลบสอง นะลบสองมันไม่มีตัวห้อยตัวคูณอะไรเลยลบสองทดไว้ข้างล่างดังนั้นโบรมีนก็ถ้าไม่มีประจุให้เราติดลบไว้หนึ่งนะคะโบรมีนก็จะเป็นบวกสองได้เลยนะคะบวกสองลบสองเป็นศูนย์แต่ทีนี้เขาให้หักล้างกันแล้วเหลือลบหนึ่งดังนั้นโบรมีนก็จะบวกได้แค่ โบรมีนก็จะต้องบวกได้แค่หนึ่งบวกหนึ่งลบสองก็จะเหลือลบหนึ่งพอดีดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับบวกหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ให้หาของแมงกานีสในแมงกานีสไฮดรอกไซด์นะคะ ไฮดรอกไซด์ โอ เอช ทั้งก้อนลบหนึ่งนะคะลบหนึ่งแต่พอมีห้อยปุ๊บลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองดังนั้นแมงกานีสก็บวกสองหักล้างกันแล้วเป็นศูนย์นะคะตราบใดที่มันไม่มีประจุบวกประจุลบคาเอาไว้ในโจทย์เนี่ยก็หักล้างกันแล้วต้องเป็นศูนย์เสมอ นะคะดังนั้นข้อนี้แมงกานีสก็ตอบบวกสอง ต่อไปข้อที่หกข้อที่หกลองทำเองได้ไหมคะนะคะไฮโดรเจนบวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณสี่ได้บวกสี่คลอรีนลบหนึ่งอ่ะมาทดข้างล่างดังนั้นไนโตรเจนจะเป็นเท่าไหร่หักล้างกันแล้วต้องเป็นศูนย์นักเรียนลองหาของไนโตรเจนดูเองนะคะ อ่ามาดูข้อเจ็ดอ่าข้อเจ็ดทั้งก้อนนี้รวมกันแล้วประจุจะต้องได้ลบสาม นะคะให้หาของเหล็กอีกแล้วก็สตาร์ทที่ออกซิเจนออกซิเจนลบสองเสมอ ลบสองคูณสี่ได้ลบแปดอ่ะถ้าไม่มีตรงนี้ถ้าไม่มีติดลบสามเนี่ยเหล็กก็บวกแปดได้เลยถูกไหมคะจะได้เป็นศูนย์ แต่เขาให้บวกหักล้างกันแล้วให้ติดลบได้สามให้เหลือติดลบไว้สามแสดงว่าเหล็กคุณก็บวกได้แค่ห้า นะคะอ่ะคำตอบก็คือบวกห้าบวกห้าลบแปดก็จะเหลือลบสามพอดีนะคะอ่ะ เห็นไหมคะง่ายมากค่ะทุกคน ต่อไปข้อที่แปดข้อที่แปดลองดูเนาะคาร์บอเนต ซี โอ สาม อ่าอยู่นี่ประจุเป็นลบสอง เห็นไหมคะถ้าเราจำทั้งก้อนได้มันจะทำให้เราหาได้ไวขึ้นไม่งั้นเราต้องมาโอ้ยออกซิเจนลบสองคูณสามได้ลบหกคาร์บอนเป็นเท่าไหร่ยุ่งยากนะคะอ่ะพอคาร์บอเนตลบสองแคลเซียมบวกเท่าไหร่คะทุกคน อ่าลองหาเอาเองบวกเท่าไหร่เอ่ยหักล้างกันแล้วเป็นศูนย์ ต่อไป หมดแล้วข้อเก้าข้อสิบนักเรียนลองทำเองนะคะเหลืออีกแค่สองข้อถูกหมดกดไลค์ค่ะวัดดวงกันแค่อีกสองข้อแค่นั้นเองโชคดีค่ะ